สวัสดีครับมาพบกันนะครับกับเปิดไพ่แบบสับๆนะครับหายไปนิดนึงครับเสียงยังไม่ค่อยมีนะครับผมพอดี อากาศไม่ค่อยดีเนาะ เนี่ยอากาศไม่ดีหน้าเป็นเกล็ดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าในเดือนนี้ในสัปดาห์นี้เนาะตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 ก็ผ่านมาแล้ว 2 วันก็คือวันที่ 11 12 นะครับพรุ่งนี้ 13 14 15 ก็ลองดูครับว่าที่ผ่านมา 2 วันมันจะตรงกับไพ่ที่เราได้หรือเปล่าเนาะลัคนาแรกเลยก็คือลัคนาตุลนะครับในวันจันทร์ออกเป็น Five of Swords นะครับผมโอ้โห5ดาบเลยคุณได้5ดาบเดี๋ยวนะ ต้องให้มันเห็นแสง คุณได้5ดาบออกมาแสดงว่าวันจันทร์ของคนลัคนาตุลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูแบบว่าโอ้ปัญหารุมเร้ามากมายเนาะพอวันอังคารก็คือวันนี้ The Moon สิ่งที่คิดจินตนาการจะใช่หรือเปล่าคิดไปเองนู่นนี่นั่นต่างๆนานาพอพรุ่งนี้เป็นวันพุธเนาะก็เจอ9ดาบเข้าไปอีกเนาะโอ้ยฝันร้ายทำไมไม่ไปกันสักทีนะ วันพฤหัสออกมาเป็น Queen of Swords นะครับผมก็เป็นราชินีดาบโอเคฝันร้ายต่างๆนานาอาจจะหายไปเพียงพำไปแล้วก็ได้เนาะฉันสามารถที่จะจัดการในวันพฤหัสได้ละพอมาเป็นวันศุกร์คุณถึงจะได้เป็น High Priestess เนาะ High Priestess ก็คือเป็นลักษณะของมังกรที่ใช้ความรู้ความสามารถในการเปิดมิติออกมาก็ได้หรือว่าจะใช้ความก้าวร้าวหรือจะใช้ความอ่อนนุ่มทั้งสองตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นก็คืออยู่ที่สิ่งที่คุณจัดการนั่นเองในคืนวันศุกร์ว่าคุณจะเป็นแบบดีหรือแบบตัวชั่วร้ายนะครับอ่ะไปดูคนลัคนาพิจิกนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาคนลัคนาพิจิกเป็นไรเอ่ยเป็น Sign of Swords นะครับผมก็เป็น King ดาบเนาะราชาดาบเพราะฉะนั้นคนลัคนาพิจิกเองวันจันทร์นี้ฟาดฟันจัดการสิ่งต่างๆพอมาเป็นวันอังคารคือวันนี้เป็น Seven of Swords นะครับการช่วงชิงการแย่งการที่จะว่าชิงจังหวะต่างๆนานาเนาะเหมือนกับมังกรสองตัวนี้ที่จะแย่งชิงจังหวะชีวิตแย่งชิงจังหวะรางวัลหรืออะไรสักอย่างนะครับวันนี้เป็นของคนลัคนาพิจิกแล้วก็พอวันพรุ่งนี้คนลัคนาพิจิกก็จะได้เป็น Six of Wands สิ่งที่ไปแย่งมาทำให้เราเกิดชัยชนะในวันพรุ่งนี้พอวันต่อไปอาจจะเป็น Hierophant เหรอ ตัวเมื่อกี้ก็ Hierophant มา <laughs> อ๋อไม่ใช่ตัวเมื่อกี้เป็น High Priestess เพราะฉะนั้นพอวันพฤหัสเนาะคนลัคนาพิจิกได้เป็น Hierophant เป็นราชาใหญ่ที่อยู่บนซิกเรตเลยก็คืออาจจะแบบว่า เป็นคนที่คิดเนาะพอวันพุธชนะวันพฤหัสสถาปนาตัวเองเป็นนักบวชประมาณนั้นเนาะรู้ดีอะไรประมาณนี้พอวันศุกร์กรรมตามสนอง10ดาบ <laughs> 10 ดาบเข้าไปเนาะอ่ะคนลัคนาราศี ธนูวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็น Page of Cup อ่ะเรียนรู้สิ่งต่างๆเนาะเหมือนมังกรที่เรียนรู้ในการเติมน้ำวันอังคารออกมาเป็น The Fool มาเมื่อเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวเดินทางทำลองผิดลองถูกหรือเป็น The Fool ไปเนาะวันพุธพรุ่งนี้ล่ะเป็นอะไร เมื่อวานวันนี้เป็น The Fool ใช่ไหมพอพรุ่งนี้เป็น Three of the Pentacle อ่ะใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างหลังสร้างบ้านหรือซื้อของเข้าบ้านหรือจัดการสิ่งต่างๆในบ้านของคุณ แล้วก็วันพฤหัสเองออกมาเป็น Two of Cups ทำการร่วมหุ้นกัน หรือว่ามีการเจรจาค้าขายกันเกิดขึ้นร่วมมือกันเกิดขึ้น พอวันศุกร์ออกมาเป็น Four of Swords นะก็คืออ่ะพักผ่อนได้ละนะฟื้นจากความตายหรือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ชาร์จพลังให้กับตัวเอง คนลัคนา มังกรเนาะวันจันทร์ของคุณที่ผ่านมาออกเป็น Wheel of the Fortune เนาะอะไรก็อยู่ที่ วงล้อของชีวิตต่างๆ นานาของตัวคุณเองนะมันเป็นไปตามกรรมตามเวลาของคุณ พอวันอังคารคือวันนี้เป็น Nine of the Pentacle Nine of the Pentacle คือ 9 เหรียญ แสดงว่าสิ่งดีๆ วันนี้คนลัคนามังกรน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะความสำเร็จหรือการเงินอะไรเงี้ยพอพรุ่งนี้ออกมาเป็น Ten of Cup โอ้โห 9 เหรียญ Ten of Cup โอ้โห อะไรจะดีอย่างเงี้ย คนลัคนามังกรหรือเป็นไพ่ของคุณเองนะมังกรเนาะเพราะนั้นพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่ปรารถนาคุณจะได้มา พอ <laughs> เดี๋ยวพอเปิดวันพฤหัสเปิดออกมาเป็น Eight of Pentacle คือ8เหรียญใช่ไหมอ๋อ8เหรียญก็โอเคนะ ไปลองดูซิว่ามันจะมีอะไรใหม่ ๆ ให้เราทำไหมเนาะเป็นงานใหม่ตำแหน่งใหม่ โอ้โห ก็ดีนะ ได้เป็นอะไรวะ ได้มาตั้งแต่วันจันทร์คือ Wheel of the Fortune วันอังคารออกมาเป็น9เหรียญใช่ป่ะ วันพุธออกมาเป็น10ถ้วย วันพฤหัสออกมาเป็น8เหรียญเนาะรู้ทางหากินหรืองานใหม่ตำแหน่งใหม่ พอวันศุกร์ออกมาเป็น The Sun โอ้โห เปลี่ยนเป็นมังกรกันเถอะ <laughs> นะไปอยู่มังกรกันดีกว่าเนาะความโชติช่วงชัชวาลนะครับอ่ะลัคนาต่อไปคือลัคนากุมภ์วันจันทร์ของคุณที่ผ่านมาออกเป็น Nine of Cup อ๋อเนาะก็พึงพอใจแหละในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ พึงพอใจละอะไรก็ตามมีเข้ามาเท่าไหร่ก็อยู่แค่นั้นแหละ พอวันอังคารของคุณออกมาเป็น Five of Cup โอ้บางสิ่งบางอย่างบางทีเราพึงพอใจ แต่มันก็มีสิ่งที่สูญเสียหายไปเนาะพอสิ่งที่เสียหายไปปุ๊บเราคิดยังไงล่ะ เราวิตกกังวลกับมันหรือเปล่า หรือว่าเราคิดว่า เออ ช่างมันแตกไปแล้ว3ใบเนาะเหมือนกับตอนแรกเราได้ออกมาเป็น9ถ้วยเราพึงพอใจ แต่พอวันอังคารเราอาจจะทำพลาดไปใช่ไหมวันเนี้ยคนลัคนากุมภ์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่สูญเสียไปนะ แต่มันอาจจะเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณก็ได้นะครับ วันอังคารผ่านไปก็มาเป็นวันพุธวันพุธก็เลยเป็น The Shaman Shaman ก็คือ The Magician โอ้โหไพ่ก็สวยเลยเนาะ แล้วการบรรยายก็โคตรดีเลย เสียงก็ไม่ค่อยมีนะ <laughs> เนาะแต่ไพ่พวกนี้บางทีบรรยายตามรูปภาพแล้วมันรู้สึกแบบว่าได้ความสนุกเนาะได้ความสัมพันธ์กับเนาะประมาณนั้นนะ เพราะนั้น คนลัคนากุมเองพอวันพุธพรุ่งนี้คุณก็จะเป็น The Magician เนาะเป็น The Shaman ก็คือสามารถที่จะปรับแต่งเนาะในเมื่อสิ่งที่สูญเสียหายไปในวันนี้เราทำใจคิดได้ละพรุ่งนี้เราก็เผชิญกับมันแล้วก็ลองเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันไปนะครับ <laughs> แต่ถ้ามันไม่ได้ล่ะมันกลายเป็น Ten of Wands เนาะแต่พอวันพฤหัสเองบอกว่าเอ้ยสิ่งที่คุณเป็น Magician พอวันพฤหัสมันรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งยากว่ะแม่งลำบากว่ะมันเป็น Ten of Wands เลยอะก็คือแบบจะแบกภาระอะไรหรือเปล่าเนาะวันพฤหัสพอวันศุกร์ปุ๊บมันก็เลยออกมาเป็น Five of the Pentacle คือ5เหรียญเนาะอ่ะไม่เป็นไรโศกเศร้าเสียใจเนาะมีความทุกข์มีความโดดเดี่ยวเดียวดายบ้างแต่นั่นคือมันก็คือเบากว่าวันพฤหัสที่เป็น10คทานะคนลัคนามีนวันจันทร์ของคุณที่ผ่านมาเป็น Eight of Wands โอ้โหแผ่พลังความสามารถของคุณในการที่จะการสิ่งต่างๆในวันจันทร์พอวันอังคารของคุณออกมาในวันนี้คือ Seven of Cups การมีทางเลือกมากมายในชีวิตเนาะเลือกที่จะทำเลือกจะทำนู่นทำนี่มีตัวเลือกต่างๆนานามีอะไรที่ให้เราคิดมากมายพอวันพุธพรุ่งนี้ของคุณออกมาเป็น The Universe เมื่อคุณคิดได้ทำได้ตรงกับคอนเซปต์สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือ The Universe นะครับก็คือความสำเร็จ เนาะก็คือThe World นั่นเองนะไพ่ใบที่21นะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้น่าจะประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดเอาไว้นะจาก7ถ้วยพอวันพฤหัสเองมันก็เป็น Eight of Swords อีกแล้วโอ้โหเนาะพอสำเร็จแล้วอยู่กับที่ไหมคนลัคนามีนไม่อยู่กับที่ใช่ป่ะก็พยายามที่จะหาความสำเร็จในขั้นต่อไปพอวันศุกร์ ออกมาเป็น Devil อาจจะบอกว่าโอ้ย ความอยากความกระตือรือร้นความแบบว่ามีชีวิตชีวาของตัวคุณเองในด้านที่แบบว่าดูแบบว่าเล้าหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็น devil จนเกินไปหรือเปล่าหรือว่าความเป็น devil อาจจะส่งเสริมในสิ่งต่างๆที่คุณมีเนาะความดื้ออะไรเงี้ยเหมือนมังกรตัวเนี้ยไม่ยอมถูกผูกมัด โปรเจกต์ที่คุณทำมันอาจจะแบบว่าเป็นอะไรที่คุณแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าฉันจะต้องทำมันให้ได้นะเป็นสิ่งสำคัญความสำเร็จในขั้นต่อไปประมาณนั้นแล้วก็ไปต่อที่ลัคนาเมษวันจันทร์ออกมาเป็น The Judgment นะกรรมกำเนิดเกิดใหม่เนาะ วันอังคารของคุณวันนี้ออกมาเป็น Page of the Pentacle การเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆการได้เงินมาบางคนก็ถูกหวยวันนี้เนาะแล้วก็หมกตัวอยู่ก็ไม่บอกไอ้พวกแอดมินประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็พอพรุ่งนี้ออกมาเป็น Eight of Cups โอ้โหอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีแบบว่าคันนิดนึง คันเนาะไม่ใช่ครับคัน คันตา <laughs> เว้ยไพ่สวยเนาะเป็น8ถ้วยคนบรรยายก็ดีหน้าตาก็โอเคชุดก็ เนาะได้อยู่ เนาะ <laughs> ถ่วงเวลา Eight of Cup เนาะก็คือแบบว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ พรุ่งนี้ต้องหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ประมาณนั้นน่ะเสร็จแล้วถ้าหาได้คุณจะเจออะไรจะเจอ Four of the Pentacle ลู่ทางทำมาหากินเนาะบางคนเลี้ยงแต่แมวแทงแต่หวยไงเลยบอกว่าวันๆมีชีวิตอยู่กับหวยอยู่กับแมวเนี่ยเนาะไปทำอย่างอื่นบ้างมีผมมีผัวบ้างจริงไหมอีมุย <laughs> เนาะอ่ะ <laughs> อีมุยบอกว่าหัวเราะใหญ่เลยแม่ดูอยู่ค่ะQueen of อะไรวะเนี่ย Queen of Wands เพราะนั้นวันศุกร์จะเป็นแบบราชินีแห่งคทาในการที่จะปรับตัวทำนู่นทำนี้ต่างๆนานาเพื่อที่ทำให้เกิดลู่ทางทำมาหากิน หรือหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์วันศุกร์คิดได้คนมีผัวแล้ว เนาะลัคนาราศีพฤษภเนาะวันจันทร์ออกมาเป็น Six of Cup เนาะก็คือ6ถ้วยโอ้มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจแหละมีเรื่องบางเรื่องที่แบบว่าไม่สมกับความหวังของเราพอวันอังคารวันนี้ของเธอออกมาเป็น The Lover ดูดีขึ้นเนาะได้เจอกับสิ่งที่รักได้เจอกับคนที่รักได้เจอกับอะไรที่มันสมปรารถนาจากวันจันทร์ที่แบบดูโศกเศร้าพอมาวันพุธพรุ่งนี้ออกมาเป็น Ten of the Pentacle โอ้โหสวยและรวยมากกว่าเนาะอังคารพุธติดกันแต่พอวันพฤหัส The Death ก็มาหรือ The Death อาจจะแปลว่าการกำเนิดเกิดใหม่แต่เกิดออกมาเป็นมิติที่แปลกและแตกต่างที่แบบดู dark นิดหนึ่งเนาะพอวัน อะไรต่อวันพฤหัสใช่ป่ะ วันพฤหัสไปแล้วเนาะวันพฤหัสไปแล้วก็วันศุกร์เนาะวันศุกร์เพราะว่าวันพฤหัสวันพุธออกมาเป็น Ten of Pentacles วันพฤหัสออกมาเป็น The Death และวันศุกร์ออกมาเป็น The Hermit เนาะจาก Devil ก็คิดได้ก็เลยมาเป็น Hermit นั่นเองนะคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนวันจันทร์ออกมาเป็น Four of Cup เนาะสี่ถ้วยโอ้ยเนาะสี่ถ้วยก็แบบว่าบางทีก็แบบว่ามันอยู่ตรงหน้าแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะใช่เนาะก็ประมาณนั้นนะครับแล้ววันอังคารก็ออกวันนี้ออกมาเป็น Nine of Wands Nine of Wands คือเก้าคาถาก็พึ่งพาในความสามารถของตัวเองวันจันทร์มองไม่เห็นไงพอวันอังคารก็เลยคิดว่าอ่ะฉันก็พึ่งพาตัวช่วยที่เป็นตัวเราเองพอวันพุธพรุ่งนี้ออกมาเป็น King of the Pentacle สิ่งที่คุณทำอาจจะตอบสนองออกมาเป็นสิ่งที่ดีนะราชาแห่งเหรียญและวัน พฤหัสออกมาเป็น Two of Wands ก็คือ2คทาการเริ่มต้นการมองไปข้างหน้าเนาะการร่วมกันประมาณนี้เสร็จแล้ว แต่มันอาจมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เพราะนั้นต้องระวังในวันพฤหัสเนาะเพราะวันพฤหัสก็คือการ Two of Wands ใช่ไหมพอวันศุกร์มันกลายเป็น Three of Swords นะครับผมก็คือ3ดาบปักกลางหัวใจโอ้โหแสดงว่าการทำงานของเรามันจะต้องเป็น เรียงเป็นลำดับไปประมาณนั้นเนาะอย่าพลาดในวันพฤหัสก็แล้วกันนะครับมันจะทำให้ผลของวันศุกร์จะกลายเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนาะถ้าคุณพลาด นะราศีกรกฎนะวันจันทร์ที่ผ่านมาออกมาเป็น Knight of Wands เนาะอัศวินที่จะต้องจัดการสิ่งต่างๆนานาวันอังคารวันนี้ของคนลัคนากรกฎออกมาเป็น Three of Wands มองไปข้างหน้ามองอนาคตข้างหน้าสิว่าฉันต้องการทำอะไรมองดูสิ่งที่มันยากเย็นดูสิมันทำได้ไหมแล้วพรุ่งนี้ออกมาเป็น Sir of Cup โอ้โหเป็นราชาแห่งถ้วยการปรับตัวการจัดการสิ่งต่างๆเนาะสิ่งที่คุณกังวลในวันจันทร์อังคารได้น่าจะทำให้สำเร็จได้และวันพฤหัสออกมาเป็น Page of Wands ฉันก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำและก็จัดการในสิ่งต่อไปพอมาเป็นวันศุกร์ Sir of Wands โอ้โห ก็ดีเหมือนกันเนาะราศีกรกฎเนี่ย คือมีการเรียนรู้ปรับตัวเองไปเรื่อยๆใช่ป่ะจากวันจันทร์อังคารพุธพอมาพฤหัสพุธเสร็จแล้วเป็น King ละ King of ถ้วยพอพฤหัสออกมาเป็นPage of Wands ใช่ไหมวันศุกร์ออกมาเป็นราชา of Wands อีกโอ้โหก็ดีเนาะ replay ใหม่อีกทีหนึ่งดีไหม <laughs> เวลาสิ่งนี้มันแบบว่าเอาเปรียบเนาะ Knight of Wands วันจันทร์เนาะพอวันอังคารออกมาเป็น Three of Wands อ้าวเนาะพอวันพุธออกมาเป็น Sir of Cup พรุ่งนี้พอวันพฤหัสออกมาเป็น Page of Wands เนาะศุกร์ออกมาเป็น Sir of Wands Wands แม่งทั้งอาทิตย์เลยไม่รู้ว่า Wands ส้นตีนหรือเปล่า นะลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์วันจันทร์ออกมาเป็น Strength อดทนแน่นอนเนาะวันอังคารวันนี้ของคุณออกมาเป็น Empress Emperor เมื่ออดทนแล้วคุณก็เป็น Emperor ราชาเนาะวันนี้ใครดูนวางบ้างเห็นนวางยังนวางของคนลัคนาราศีสิงห์ไปอยู่ที่ปัตตานีหมดเลยใช่ปะ นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นดูนวางประกอบด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้คุณออกมาได้เป็น The Emperor คือจัดการสิ่งต่างๆนานาพรุ่งนี้ล่ะคุณก็เป็น Queen of Cup เป็นราชินีแห่งถ้วยคุณก็ยังจัดการสิ่งต่างๆต่อไปปรับตัวต่อไปด้วยความเป็นราชินีและวันพุธคุณพฤหัสคุณออกมาเป็น Page of Swords นะครับก็คือเป็นมหาดเล็กดาบ เนาะและวันศุกร์ออกมาเป็น Four of Wands สี่คทาแห่งความมั่นคงแสดงว่าเหมือนกันลัคนาสิงห์ก็ดูดีนะดูเหมือนกับเป็นการปรับเข้าไปเรื่อยๆเนาะจากวันแรกแบบว่าโอ๊ยอดทนเป็น Strength ถูกไหมวันแรกอดทนเป็น Strength วันนี้ออกมาเป็น Emperor เนาะวันต่อไปเขาออกมาเป็นราชินีถ้วยนะครับแล้วก็ออกมาเป็นPage of Swords นะครับแล้วก็ออกมาสุดท้ายก็ออกมาเป็นสี่ Wands นะสี่คทานั่นเองลัคนาราศีสุดท้ายแล้วลัคนากันเนาะวันจันทร์ของคุณออกมาเป็นมรสุมชีวิต Knight of Swords เนาะKnight of Swords ก็คือต้องจัดการสิ่งต่างๆ นานามรสุมที่ผ่านเข้ามาเนาะวันอังคารมรสุมผ่านไปแล้วเป็น Three of Cups อ่ะฉลองได้ แสดงว่าวันนี้คนลัคนากันย์มีการฉลองมีการประสบความสำเร็จมีการร่วมมือกันเนาะพอพรุ่งนี้ออกมาเป็น The Justice ก็เป็นเรื่องของการพิจารณาความพิพากษาความยุติธรรมหรือ 50-50 เนาะใช้ปัญญาใช้หัวใจเนาะวันพฤหัสออกมาเป็น Eight of Wands การขยายอำนาจการขยายสิ่งที่คุณคิดในวันพุธเนาะได้ขยายออกไปนะเป็นโปรเจกต์หรือเป็นแนวคิดอะไรต่างๆ นานา สุดท้ายแล้ววันศุกร์ของคุณจะออกมาเป็น Eight of Cups โอ้โหไอ้สามลัคนาสุดท้ายมันก็ดีนะ Eight of Cups นะเพราะนั้นจบเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นน่าจะ ไปแล้วล่ะนะครับ น่าจะดีเนาะ สวัสดีครับ